จริงว่าที่นี่มันดูน่ากลัวแม้แต่ตอนกลางวันใช่ไหม
หวังว่าเฟรดกับบาร์นี่คงไม่เป็นไรนะ
ประตูเปิดอยู่แล้ว
งั้นก็เข้าไปเลย ในนี้มันเงียบจริงๆ
แต่ว่าอย่างน้อยพวกเขาก็คงนอนหลับกันสบายนะ
เฟรด
บาร์นี่
เฟรด เฟรดคะ
เห็นมากอยู่บนนี้
ฮะคุณขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ชื่อชื่อชื่อกี่โมงกันเนี่ย
เช้าเลยค่ะคุณค้างคืนอยู่ที่นี่และนั่นก็คือทั้งหมดที่คุณต้องทำ
เยี่ยมมาดามาดูฉันรวยแล้ว
บาร์นี่อยู่ไหน บาร์นี่นี่ออกมานะขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ถ้ามาอยู่ในบ้านผีสิงแล้วก็อยู่ในนี้ปลอดภัยที่สุดเลยจ้ะ
หมายความว่าคุณอยู่ที่นี่ทั้งคืนเพื่อไม่ให้ถูกฆ่าตายเหรอคะ
ก็ใช่สิทีแรกฮอตร็อกก็ที่โตมาฟันฉับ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 
แล้วเจ้าวอร์มสโตนก็เอากรรไกรยักษ์มานะแล้วฉับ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 
แต่ที่แย่ที่สุดก็คือเสียงหัวเราะมันน่ะน่ากลัวจนผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อืม
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮเฟรดเลียนแบบได้เหมือนยังไงแก่ล้อเล่น
ไอ้ฉันเปล่า
เฮ้ย ของจริงนะ
เห็นไหมหัวเราะอีกแล้วอ่ะ
เออดูดูดูเหมือนมันจะดังมาจากรูปตรงนั้นนะคะ
ไหน
ไอ้รูปนี่ทำให้ฉันอดนอนทั้งคืนนะชักมาโหแล้วนะนี่นะ
คุณลุงกิ๊กเก้านี่
เขาก็ไปอยู่ในรูปอ่ะ
เขายังไม่ตาย
แล้วเงินฉันจะเป็นยังไงล่ะ
ใช่ฉันยังไม่ตายชัวร์เลยฮะฉันแค่ทดสอบแกเฟร็ด
ทดสอบเหรอ
ใช่ฉันอยากรู้ว่าเขาเหมาะสมที่จะรับมรดกของฉันหรือเปล่าฮะฉันอยากรู้ว่าเขามีอารมณ์ขันเหมือนฉันไหมยะยะยะ ยะ
เดี๋ยวติดคอตาย
อ๋อนี่หมายความว่าลุงแต่งเรื่องนี้ขึ้นเหรอ
ใช่แต่งให้จีเส้นด้วยนะ จริงไหมพวก
ท่านเขียนดีครับ
รู้เชื่อยิ้มอายเลยครับนาย
ตัวตลกจริงๆเลย
นี่เลยฉันละตัวแสบ ถึงแสบแต่รวยอย่าลืมข้อนี้ แกรู้ไหมว่าแกตลกแค่ไหนตอนที่แกกลัว จริงไหมพวก
จริงครับเจ้านาย
แต่ผมก็แสบในแบบของผมไม่รวยแต่ก็ยังแสบอยู่นะ เป็นยังไงครับแสบไหมครับเนี่ย
ระวังระวังอะไรกวดมาแล้ว
ดีมากเลยเฟรดแกล้งเขาเลยแกล้งเขาเลยเฟรดดีสมน้ำหน้า
เล่นเขาเลยนะเฟรด
ว้าว ว้าว
เอาละกลับบ้านเก่าได้